สบายดีทุกคนสบายดีอีกรอบเด้อสบายดียามค่ำทุกคน ตอนนี้พวกเมียวมาอยู่บ้านอุดมไซเมืองสองคอนนะทุกคน พากันมาซื้อเฟอราคาถูกที่สุดในประเทศลาวที่เฮาได้เจอมานะทุกคน มาซื้อเฟออยู่เฮือนพี่น้องเจ้าของเฮือนนาบ่าวสิงห์
ไปกันไปปากซองก็ไปคำแท้
สบายดี
ไปบางสามสี่โมงนี่นะจังว่าไปตลาดเขาปิดเบิดนะ
เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่ง
ได้แต่น้ำมัน
แม่ค้าขายเฟอราคาถูกทุกคน
เออ หิวเขาว่าสั่ง พอท่านพ่อห้านเพ้อก็อยากเอวอ่ะ
อยู่ในเสื้อละ
อันนี้พูดว่าสัตว์ห้านเพ้อเออห้านเขาเปิดว่า
เป็ดถ้าเป็นมาม่านั่น ถ้วยสี่พันกีบทุกคนแต่ถ้าเป็นเส้นเฟอนะห้าพันกีบบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอากำไรมาหม่องใดเนาะ
แล้วเออบ้าน
ลูกแล้วบ่เล่นนี่
ขายถูกถูก
ยังยังห้องสีขาเบิ่งว่า
โอ้ยสบายดีไหมคะ
สบายดี
กระซำ
เอา
กระซำน้องสาวแล้วนะทุกคนเป็นลูกนะบ่าว
ไปเสียเอายังแดง
เอาอันเดียวเด้อเอามาลวก
ของเอ่ยเป็นมาม่าจ้า
เออเป็นมาม่าเนาะ
แม่นละ
มันคือบุกค่ะใช่ปะ
ของนั่น
บุกห่าค่ะใช่ปะ
นานนะก็เป็นมาม่า บุกห้ามแล้วนะมันเป็น
เป็นมาม่าสองถ้วยของเอื้อยเป็นมาม่านี่ถ้วยสี่พันกีบแล้วจ้ะทุกคนจะทาน
ลวกลวกไว้แล้ววะนี่
ลวกพักไว้ก็เริ่มบ่ลวก
ลวกผัก
เออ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 
เส้นอยากหูเดี๋ยวอยากลวกเส้น
มีมีจักถ้วยนี่นะ
สามหนึ่ง
อีกขึ้นลวกหน่อยแท้สามคนหนึ่ง
โอ้ยกันบ่ได้แนมเบิ่งว่ามัน
<laughs> บ่เป็นหยังเนาะไฟมันฮ้อนอยู่
ลวกไว้
มาลวกน้ำนี่
เนาะ แป๊บเดียวอ่ะใจฮ้อนแห้งพอได้สงสัยหิวแห้ง
นะ
หิวแห้งพอดีจง
หิวแห้งหิวแห้ง
บ้านนี้ยังว่าตาลายเลยนะเหาะ
แม่นอยู่ว่าตัวจุ่ม
จับมันจะได้
คือคือสีมืดมืดเนาะ
เห็นหุ่งเด้
อ่ะจุ่มไป
มันบอกมีไฟค่ะมันลืมเอาไฟออกมา
โอ้
เปิดแสงกับทุกคนมืดไฟข่อยนี่
อันของเท้านี่ของกระแบะนะอำเภอหาพันแยกน้ำเด้อ
ของเอ่ยกา
ของสติ๊กก็แยกน้ำเด้อหาพัน
แยกแยกตั้มแยกตั้ม <laughs> แยกน้ำ
นี่เอาเพิ่มกันเด้อ
อืมแยกน้ำเบิดนั่นแหละ
แยกน้ำเบิด
แม่
จ้าแยกน้ำไปเลย
น้ำไปแล้วทำแล้วนั่งบ่ได้ไหม
แยกน้ำเบิดมันขำได้มันนั่งบ่ได้ได้นี่
ปุ่นนะ
ของ
สบายดี
ซองเลยได้เนาะปะแบะสติ๊กกับซอง
เหนียวเออเขาจะทำนี่บายบายพอป่าบอก
ข่อยเอาเพอถ้วยหนึ่งเอามาม่าถ้วยหนึ่ง
อันเขาไผ่นี่แหละโอ้ยจะคงไฟแล้วลวกไข่ลวกเซียวนี่
ข่อยเอาสอง
เป็นกันเองพี่น้องเป็นกันเอง
เป็นกันเองโลดบ่แม่นยังดอกไปฆ่ากันไปไปมามาไปฆ่ากันลง
อันนี้กับพี่น้องเจ้าของแม่นางนี่นะ
พี่น้องแม่นเบิด
นี่นี่พูดนี่กันเลย
ลูกปะเถาดม
เออ
ไอ้ชาวบาวซิงแล้วสูจักอยู่ดอกปะเถาดม
อีพ่อนะฮู้จักแต่เฮานะเฮาบ่ฮู้จัก
อืม น้องหลาอีเม
เออ
เมพ่อคันว่าอีเมแล้วสิฮูจักว่าซุมเฮาเราก็บ่ฮู้ลูกคันบ่าวสมฮูจักเบิด
เฮาน่ะบ่ฮู้จักตอนนั้นเฮาเคยถามอีพ่ออยู่
และซุมอื่นสิเอิ้นละบาวเบิดแต่ยกเว้นบักทองคนเดียว
ทุกคนสาวโสด
เพราะว่ามันเป็นเป็นเคยหัน
น้องสาวน้องสาวหอยซาดอน
เอาเทใส่ถ้วย
เอาเพิ่นว่าเพิ่น
ตัวนั้นพระเจ้ามามา
เทใส่ถุงแต่วะ
แยกใส่ถุงเพิ่นว่าเฮาก็ต้องใส่ถุง
เทใส่ถุงโอ้ อันนี้ต้องใส่ถุงค่ะ
เอามามัดไอ้เตียงมัด
ยังไปกลวยมากลวยกลวยกลวยมา
มามัด
รวยเฮาลืมชื่ออีกยังว่ามึง
เอาไปตลาด
ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวแม่ค้ามันจะลืม
คอยคอยเป็นผู้ลวกให้
เดี๋ยวแม่ค้ามันจะลืมใส่ลูกชิ้น
เพิ่นบ่มีเพิ่นไปตลาด
เอายุบยุบมาสิลวกให้ แม่ยังดอก
ทุกคนบ่ทันมีผัวเด้อทุกคนเด้อโสดศูนย์เปอร์เซ็นต์ผัวยังบ่มี
ไอ้
สนใจติดต่อมาทางช่องน้ำเงี้ยวเด้อพี่น้อง
โอ้
เดี๋ยวสิขึ้น ปกเฟซให้เดี๋ยวสิขึ้นเฟซให้ทุกคน
มามาจะจะห่อก่อน
จับจะใครเนี่ยบ่มามาบ่
ของเฮาน่ะสองมาม่าน่ะ
ของเฮานั่นมาม่าหนึ่งเพื่อหนึ่ง
แหน่นั่ง
เออนิ้วแมวกระซองกับ
เงี้ยจ้ะ
ของเอื้อยซอง
เป็นชีเนาะ
อืม
เออ
เป็นหาของอีแม่
ว่า อยู่ห่านเพอ
ดังไฟต้มไก่ทารส
เออ
ยังมีน้ำเรายังกินน้ำเลย
น้ำกินข้าวว่างอยู่ติ
เออเออ
นี่ใช่ปะล่ะ
แก่แล้วจะจอกอยู่เนาะ
อืม ฮะ
มีการโทรนำอีก
เออ
ผู้ใดโทรนำ
สติ๊ก
เอออัน อันอีหยังกับเมนหอดกันบ่เคยขาด แต่ดองว่าซิงเฮายังได้มาดองอันเดี๋ยวเราเอากับละไผ
อืม
เขานำบ่ได้มาเขาจะต่อเข้ามาแต่แต่ถิ่ม
เอาเลยมา มือ
ถิ่มมันปงซบเรา
อืมโตบ่ทันได้ใหญ่โตพลัง ตอนเราเอานั่นโตทันได้ใหญ่
เออ
เอามากับไผอีนี่
เอาปลาแบะไปใส่
มันแม่ก็อยู่รถเฮ้ย
โอ้
กินเลยกันบาชิลวกทาพระเจ้าลืมท้ามาสิเอายังแน่
อืม
ลืม
นี่บางอย่างอีกตอบอีกแค่
ทงสี่พันกีบจ้าเงินบาทก็จักสิประมาณเท่าใดเงินบาท บ่ฮู้
อ้าวแล้วเลยผู้ทาน้ำซุป
บ่นะถ้าเงินบาทตีประมาณเท่าใด
ฮะ เงินบาทบ่
จักกว่าจักปีดอก
ประมาณ
เงินขึ้นเงินลง
บาทเนาะ
ประมาณสิบบาทนะ ประมาณสิบบาท
แม่ที่บ้านให้สี่พันกี่
สิบบาททงละสิบบาทจ้าทุกคน สำถ้วยสำเขาเจ้าขายอยู่ในหาประมาณสิบพันกีบ
อ๋อไม่ใช่ห้องสติ๊ก
เอาเอาของสติ๊กเอาไป
เธอไหน
เออกับเพอเดี๋ยวนี้
เออก็ยัง
สองถ้วยทุกคนได้สองถ้วย
อันนั้น ยังของเจ้า
ปรุงก่อนจ้า
กองกับ
ว่า
ราคาถูกแฮงทุกคน
เจ้าได้ไหม ก็พกไปในแม่
ผู้ใดก็อยากกิน หลายหลายเขาเจ้ามาซื้อหลายหลาย
เนี่ย อย่าอย่าตีเด้อผู้ลวกอย่าว่าอ่อนโพดเด้อ
อันนี้เขากินกับอีแม่คนละถ้วยอีกแล้ว
เจ้า นี่อีกตัวหนึ่งเด้อ เออเนี่ย
เธอสามสวย
เมื่อวานนี้แม่เพิ่นก็กินแซ่บๆเมื่อวานมันซื้อไปให้เพิ่นเมื่อวานเมื่อซืน
เออสามได้ทองนี่ บาทนี่เขาเรียกได้บาทนี่อันนี้เขาก็แบกให้เตียงเลย เพื่อเราพ่ายผู้ลวกเอาน้ำล้าง
เธอบ่นี่ ของเฮาตัวนี้
เพราะกันทุลวกเสียน้ำลาย
คือกับมาม่านี่ของเฮานี่
น้ำล้างไว้เผื่อแต่เบอร์กำลังมาของเจ้าซื้อบอกเขาเบอร์อันนั้น
สอง อืม
คุณเดือยเสียจังก็
ค่อย
ของภายนางตัวนี้
เอาน้ำกันนั่นแหละ
เอาเธอนะ
พอยติ๊กเด้
ยังบ่ทันมาห้อง
ของเจ้าอยู่นั่นน่ะเมียว
ห้องสติ๊กนะของปอเบะ
อ๋อ
เออพี่ได้
เออ
มาแต่ปากซองมากินเฟออยู่บ้านนอกจ้า ตอนราคาถือแพงหาอยู่หาอยู่ไสก็บ่ได้เนาะป้าเตียง
เออ
อืม
ของสิ ตามสิตามยังลวก
แต่ว่าซื้อใส่ถุงกลับบ้านจ้ะทุกคนบ่ได้กินอยู่นี่เนาะ
น้ำลางเนาะตาม
แล้วติ๊กถุงหนึ่งปลาแบ่ถุงหนึ่ง
เออนี่นี่
นี่เด้นี่น่ะ
เออ
ยังของสลีสุดท้ายยังไง
เป็นเสียงตาย
อันสุดท้ายแล้วเห็นลวก
เลือกให้ผู้นั้นผู้นี้มันจะพ้องในพี่ท้าย
อืมไม่ใช่หลังสุด
เออแป๊บนึงเราใส่เกลือก็หายเลยนะ นั่นถ้วยหนึ่งมาให้น้ำปุ้นน่ะ
นี่ไงจ้า น้ำซุปมัน
ยังบอกเอาไปโอ้ยเอาไปจะเอา ได้อยู่
ใจเย็นๆแป๊บหนึ่ง
สุดท้ายก็สิบ่ลงซื้อแน่
เออเอาไปถอกก่อนตัวนี้
คุณนาทางนะ
ถอกก่อน
พากันซื้อพุละสองสามถ้วยทุกคน
สบายดีเด้อพี่น้อง นั่ง เอาเอาห้องสติ๊กไปเถอะถอกใส่ในนี้ลูกไปถอกใส่ถุงให้เอื้อยถอกให้
ตอนแรกว่าจะกินอยู่พี่พี่น้องแต่มันค่ำแล้วก็เลยซื้อใส่ถุงมากินเฮือน
อ่าหก
หืม
สองสี่หก
ครบเลยได้ทั้งนอกบ่แม่นบ่
หกสุด
ครบแล้วบ่น้ำซุป
หาก็ได้น้ำซุปหกสูตร
ยังปลาแบ่ ยังห้องปลาแบ่
ยังอีก ยังห้องห้าวก็ยังเลย
อืมทุกห้องอีลอย
เออยังหาก็ได้ถ้วยเดียวน้ำซุปกะ
อันนี้ของอีแม่
นี่ใส่ได้ถั่วเดียว
มันก็น่านะหกนั่นนะ
อันนี้ของคุณแม่ คุณแม่จะหวานหวานหน่อย ของเราเนี่ยแปลกๆว่าของอีแม่คือแสบว่ะ ของเราเปรี้ยว
แต่มันสิสติ๊กมันเอาออกมาเลยเนาะ สีมันก็
อืม
พ่อจังสีเหมือนๆเลยคนใส่แว่น มืดๆนะคะจริงๆจะของใส่แว่น
เอาไปหา
แม่มันเนียนหรือน้ำเนียว นั่นน่ะ ลืม
เอาถุงยางมา เอาถุงยางมานั่งมาสินี่ สิหายน้ำซุปเอง
น้องสติ๊กเอาน้ำปรุง ว่าจะปรุงไหมเอามาเขาก็แบกอ่ะ ยังทันมาได้น้ำซุปมา เอาแม่ใส่เครื่องปรุงของสติ๊ก
เอาถุงยางมานะ
เอามึงถอดไปแกะเลย
ปรุงก็เฮากัน
ไหนบอกไอ้นะเอาถุงยางมานั่งไว้
ยังมา มันสิเหลือสิเหลือบ่ แกน้ำตาลมานะน้ำตาลหมด
น้ำตาล
อืม
ตาลเบิดอีกบ่
เออ
เอาน้ำตาลให้เพิ่นแน่
ทุกนี่คือแสบทุกนี่คือบ่แสบวะ
โอเค
โอ้ยเพิ่งเนาะมาเถิดมาซะ
ใส่ดู ใส่บุฟเฟ่
โอ้ยขายของปานมาตีนายมันได้
ว้าย
โอ้
โอ้ยเราผ้ายังไง
ว่าของขนาดได้เลยนะของมึงอ่ะ
ของเฮาน่ะ น้ำซุปพอแล้วยังแต่ของไผไปนี่ของปลาแบะของ
ยัง
ร้อยทงยางให้กันด้วยลูกเอาเอ็มไม่ใช่
เจ้าเฮ้ย
ร้อยเอาทุกอย่างให้เลยมาแน่โบโบ
อ่านั่งย่างนั่งย่างลูก
ทุกอย่างอันนี้
อ่ะอ่ะปรุงให้ป้าแม่นี่
เทไปน้ำเหี่ยไปน้ำจ้ะทุกคน
นี่ปรุงให้ป้าแม่นี่เอาปรุงปรุงปรุงป้าแม่นี่
เอามาก่อน
อืม
เทไปด้วยเหี่ยไปด้วยเอ้ย ค่ะ แบตก็ซื้อเบิร์ดพอแบตพี่น้อง
เอาปรุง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 ยางป้าแม่นี่
อืม
อันเออเอาอันย่างอันเอาอันนี้มาให้ใหม่ด้วยลูก เอาตรงนี้แม่ จ้า thank you พี่น้องแบตเมียวก็ซื้อเบิร์ดแล้วเมียวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะท่านผู้ชม
น้ำซุปถ้วยหนึ่ง เออถ้วยทีนี้นี่ถ้วยกูลวกน้ำลังนี่แหละ
แบตเมียวเบิร์ดแล้วจ้า ผู้ใดอยากมากินเฟออยู่บ้านอุดมไซเด้อทุกคน บ้านอุดมไซเมืองสองคอนจ้ะเพื่อนอยู่ติดถนนเลยแบบเขามากินง่ายๆเนาะรายละเอียดดีกว่าเดี๋ยวเมียวจะใส่แผนที่เขามาให้เลยเนาะทุกคน เดี๋ยวเมียวจะหาแผนที่มาให้ท่านผู้ชมเขามาเนาะถ้าบางคนมาหลับบุหูทางมา ไว้ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าด้วยท่านผู้ชมคลิปนี้เมียวขอตัวไปแล้วจ้า
คือว่าไข่เบิดเออยังบ่
สบายดี บ๊ายบาย